มามาเปิดวาร์ปมูสองวัดดังในเซี่ยงไฮ้การงานการเงินความรักครบจบ ถ้าแกเจอแมวที่วัดนี้แปลว่ามาถูกแล้ววัดเจดบุตด้านะดังมากเรื่องขอความรัก ฉันก็ดูรีวิวมาเขาบอกว่าพศจีนคือมากันที่นี่ช่ำก่อนอื่นคือ เธอต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ องค์นี้นะคะ
จำเอาไว้ทุกคนองค์นี้เอาธูปตรงโต๊ะสีเหลืองๆด้านซ้าย แล้วก็มาไหว้ตรงนี้ได้เลย
ขอได้เลยแนะนำว่าจดสเปค list สเปคมาให้ครบ เสร็จแล้วก็มาที่ข้างหลังวัดเนาะมาจุดธูปแล้วก็ไหว้สี่ทิศคือฉันก็เห็นคนจีนเขาทำกันนะก็เลยทำตามเสร็จแล้วยังไม่จบอย่าเพิ่งกลับแกมาหากระดาษสีแดงอันนี้ก่อนที่วัดมีให้
ตาม
เขียนสเปคที่เราขอลงไปในนี้นั่นแหละจะตี๋ขาวสูงนิสัยรวยอะไรใส่ไปหมด ซึ่งวันนั้นนะมันเป็นแบบสองใบสุดท้ายของวัดเฮ้ยแกฉันขอบคุณเพื่อนฉันมากแล้วแกก็เอามาผูกตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เสร็จรอค่ะ รอแฟนนะคะชมหน้าเพื่อนที่วิ่งไปเอาใบแดงมาให้ฉันแกขอบใจมาก ต่อกันที่วัดจิงอันเรื่องการงานเนี่ยเห็นรีวิวว่ามีคนมาขอแล้วได้เร็วมาก แกต้องขอแค่หนึ่งเรื่องเน้นๆ ฉันบอกเลย อย่าลืมแนะนำตัวว่าเราเป็นใครมาจากไหนปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงให้ครบนะ จุดไคลแม็กซ์ของงานเนี่ยแหละ คือต้องโยนเหรียญให้ลงตรงกลางระฆังให้ได้อะแก จะกี่รอบก็ช่างโยนให้ลงเท่านั้น พรที่เราขอถึงจะสมหวัง วัดนี้มีอายุกว่าพันปีเลยนะ ศักดิ์สิทธิ์มาก จากนั้นแกขึ้นมาไหว้พระองค์ใหญ่นะ ใครมีวัดไหนแนะนำอีกบอกมาค่ะ